อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ครับ วันนี้นุจะผัดดอกกะหล่ำใส่ ดอกกะหล่ำใส่ไข่ใส่หมูกรอบครับ หนาวมากครับ บุรีรัมย์อะ บุรีรัมย์หนาวมากเลยครับ นี่ครับ ดอกกะหล่ำงามๆ ใส่ไปครับ ตอนนี้ก็ตี 5 แล้วครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นุทุกวัน ในการทำบุญใส่บาตรทุกวันของนุครับ นุตั้งใจจะใส่อีกให้ครบ 100 วันของพี่สาวอะครับ พี่สาวนุ นุจะตั้งใจจะใส่บาตรให้ครบอีก 100 วัน จะใส่ไปเรื่อยๆ ครับ เจ้าออมสินก็อยู่บ้านคนเดียวครับ อยู่กับยายทวดครับ นุมานอนเป็นเพื่อนหลาน ตอนนี้หลานสาวก็ไม่อยู่ ก็ไปหาแฟนเขาที่พัทยาครับ ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงมากครับ ยังมืดอยู่เลยครับ บรรยากาศเช้าๆ หนาวมาก ขอบคุณครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ